ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะดาวจะพาทุกคนนะคะมาทำคลิปแต่งหน้าไปมหาวิทยาลัยกันนะคะ ถูกและดีหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็แต่งตามไม่ยากด้วยนะคะ จะแต่งยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่งยังไงให้ออกมาเป็นลุคแบบนี้นะคะ ก็ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มแต่งหน้ากันนะ วันนี้นะคะดาวก็มีสกินแคร์นะคะที่แบบเป็นราคานักเรียนนักศึกษานะคะ อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนดูกันนะสำหรับคนที่แบบเอองบน้อยยังมองหาสกินแคร์ที่แบบจะใช้อันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มโตขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มแบบอยากบำรุง อยากดูแลตัวเองนะคะวันนี้นะคะดาวก็มีมาแนะนำให้เพื่อนดูกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนน้องเนี่ยก็คือเป็นเซรั่มนะคะเป็น Intense Serum จากแบรนด์ Plantnery เนาะเนี่ยดาวก็มีโอกาสได้ลองทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันเลยนะคะ ดีมากๆนะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ยังสงสัยอยู่ว่าอะแล้วน้องมีให้เลือกเยอะขนาดนี้แล้วเราจะเหมาะกับสูตรไหนใช่ไหม ตัวแรกนะคะทุกคนน้องก็คือ ทรี ทรี Intense Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจาก Tea Tree Oil นะคะ ซึ่งน้องจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวแบบจบปัญหาสิวทุกอย่างภายในขวดเดียวเลยนะคะ เน้นว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะทุกคน นอกจากที่เขาเนี่ยจะช่วยเรื่องลดสิวนะคะ น้องยังช่วยควบคุมความมันนะคะ กระชับรูขุมขนค่ะ แล้วก็ลดการเกิดสิวอักเสบสิวอุดตันด้วยนะคะ ทุกคนใครที่แบบกำลังมีปัญหาสิวเนี่ยดาวแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นสิวแล้วก็จะเป็นรอยสิวใช่ไหมตัวนี้นะคะทุกคนน้องก็คือ Pomegranate Intense Serum ค่ะทุกคนเขาเป็นสารสกัดจากทับทิมนะคะ ก็คือเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องลดรอยสิวนะคะทุกคนทำให้เราเนี่ยหน้าเนียนใสขึ้นเนาะใครที่แบบเออเป็นรอยสิวเป็นรอยดำรอยแดงนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยได้นะคะและตัวสุดท้ายนะคะทุกคนน้องเนี่ยก็คือ Yuzu Orange Intense Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้อย่างที่รู้กันนะคะว่าพวกส้มหรือพวกวิตามินซีต่างๆเนี่ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องทำให้หน้าเราเนี่ยดู bright นะคะดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะคะตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบผิวหน้าดูหมองคล้ำนะคะ หน้าโทรมพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าแบบดูไม่ fresh ไม่สดใสนะคะ ใครที่อยากได้ให้แบบหน้าเราดู bright ดูกระจ่างใสขึ้นนะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็คือเป็นเซรั่มทั้ง สาม ตัวนะผิวช่วงก่อนหน้านี้ทุกคนก็คือเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตอนที่ดาวอ่ะเพิ่งออกจากกักตัวโควิดนะคะทุกคนเพราะว่าติดโควิดค่ะ หน้าโทรมมากแล้วก็สิวขึ้นด้วยนะ ก็จะเช็ดโทนเนอร์ของ Plantnery นะคะแล้วก็จะมาใช้เป็นสูตร Tea Tree Oil นะคะ อันนี้เนี่ยจะบอกว่า ถ้าใครที่ติดตามดาวมานานแล้วจะเห็นว่าเคยใช้ตัวนี้ใช่ไหม คือน้องเขาว่าเป็นเซรั่มที่ถูกและดีราคานักเรียนนักศึกษาจริงๆนะคะ ทุกคนแนะนำเลยตัวนี้ช่วยควบคุมความมันด้วยลดสิวด้วยผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ตัวนี้เลิศมากปังมากนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวก็ไปลองกันนะคะ ก็จะทาย้ำๆอีกรอบหนึ่งนะ เป็นครั้งที่สองนะคะ เพื่อความปัง
วันนี้นะคะทุกคนดาวก็จะมาใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะน้องก็คือ ที ทรี Intense Serum นะคะก็ดาวนะคะเคยใช้มาแล้วขวดหนึ่งแล้วก็คือกลับมาใช้ซ้ำเพราะว่าน้องเขาถูกและดีจริงๆนะคะ ก็หยดลงไปบนผิวเลยทุกคน เวลาหยดเซรั่มนะคะ อย่าให้ dropper โดนผิวนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบแบคทีเรียไปสะสมอยู่ที่ dropper ของเรานะคะ
ตัวนี้นะคะเขาแบบดีมาก ถ้าแบบเราทาไปเรียนอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องควบคุมความมันนะคะเรื่องสิวเนาะก็ยังช่วยเรื่องควบคุมความมันกระชับรูขุมขนต่างๆนะคะ ระหว่างวันหน้าเราก็จะได้ไม่เยิ้มด้วยนะ
นี่นะคะทุกคนซึมง่ายมากนะคะ แบบเกลี่ยแป๊บเดียวก็คือหายไปเลย เป็นไงผิวหน้าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จะบอกว่าการที่เราเนี่ยจะออกไปข้างนอกตอนกลางวันเนี่ยทุกคนกันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และดาวอยากแนะนำตัวที่แบบเออหาซื้อได้ง่ายเนาะคลิปเนี้ยดาวจะแบบเน้นแบบเครื่องสำอางที่แบบหาซื้อได้ง่ายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น
นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ที่จะมาดูคลิปนี้เนาะเราก็อยากจะแบบช่วยทุกคนประหยัด budget นะคะ แล้วก็เอ่อให้แบบหาซื้อได้ง่ายด้วยเนาะแบบทั้งในต่างจังหวัดหรือว่าในเมืองอะไรแบบนี้นะคะ
ตัวแรกนะคะทุกคนที่ดาวจะลงเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ดี ดีครีมแตงโมทุกคน ตัวนี้ถ้าใครที่แบบยังไม่อยากซื้อแบบหลอดนะคะ แบบซองเขาก็มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ ดาวชอบมากอันนี้หอมนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยตัวนี้ นี่ทุกคนตามเทรนด์นะคะ ลงไปเลยสองข้อนิ้ว เยอะแค่ไหนพูดเลยนะคะว่าเขาเป็นกันแดดที่แบบลงเยอะแล้วไม่เหนอะหนะเนาะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแบบความเหนอะหนะผิวระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนตัวเนี้ยสบายผิวมาก ต่อไปนะคะทุกคนรองพื้นนะดาวมีมาให้เลือกสองตัวนะคะทุกคนที่หาซื้อได้ในเซเว่นนะที่ผิวแทนหน่อยนะคะดาวแนะนำเป็น Maybelline Fit Me นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่ดาวเพิ่งได้ลองแล้วก็เออรู้สึกประทับใจนะคะ Nami Makeup Pro Studio Full Coverage Filter Foundation นะคะทุกคนเขาเป็นเอ่อรองพื้นตัวใหม่ของ Nami นะคะซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าจะ matte แล้วก็กริบขึ้นนะคะใช้แล้วก็จะบอกว่าดีมากแล้วก็เป็นโทนที่แบบเหลืองแบบเหลืองมากซึ่งวันนี้จะมาลองใช้ตัวนี้ให้ดูกันนะคะนี่ทุกคนเนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้นะคะทุกคนเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบเหลวๆหน่อย
ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นนะคะได้ว่าตัวนี้เขาจะแบบสีสว่างขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าพอลงกับผิวหน้าด้วยความที่มันเป็น undertone เหลืองนะคะ เขาก็จะแบบดูไม่ลอยนะจะทำให้หน้าเราดูผ่อง ซึ่งเราก็ไม่ต้องลงเยอะนะคะทุกคน ถ้าลงเยอะเนี่ยยังไงก็ลอยแน่
นี่เห็นมาทุกคนมันแบบมันเหลืองแบบเหลืองแบบตะโกนมากนะคะ
นี่เราจะลงเกลี่ยแบบนี้นะ
จะทั่วหน้าแล้วนะคะที่บีบออกมาที่มือยังไม่หมดเลยทุกคนไม่ต้องฝืนนะคะว่าต้องใช้จากที่มือหมดนะไม่งั้นมันจะดูหนาเกินไปนะคะถ้าแบบเออเราแต่งหน้าไปเรียนอะไรแบบนี้
ก็ใช้ฟองน้ำนะทุกคนคือมีคนถามดาวมาเยอะมากว่าฟองน้ำใช้ของอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะดาวซื้อจากใน Shopee นะคะทุกคนที่มันเป็นแบบเป็นกล่องอะเป็นกระปุกเป็นกล่องใสๆที่แบบแพ็คสี่ชิ้นหกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือหกสิบบาทนะคะถูกและดีทุกคนแล้วแบบฟองน้ำเขานุ่มเด้อ
จะบอกว่านะคะดาวเนี่ยจะไม่ได้แบบปกปิดรอยสิวกริบมากทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เราแบบแต่งหน้าไปเรียนอะไรเงี้ยทุกคนถ้าปกปิดกริบเกินอย่างเงี้ยเราก็จะดูแบบเอออีนี่ลงรองพื้นหนาละนะเอออะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็ปล่อยน้องไว้ให้แบบเห็นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อแบบความงามผิวความธรรมชาตินะคะทุกคนไม่ต้องแต่งเยอะเกินเนาะเราจะมากบใต้ตากันนะคะทุกคนแต่ด้วยความเป็นมนุษย์ขอบตาดำอย่างเรานะคะก็จะใช้ลิปสติกสีส้มหรือว่าสีแดงเนี่ยลงกบใต้ตาก่อนนะคะดาวก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะน้องก็คือ Smooto Dewy Mix and Match Velvet Lip นะคะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเบอร์ศูนย์สอง Peach Me นะคะเป็นสีส้มมาลงใต้ตานะคะ ต่อไปค่ะทุกคนคอนซีลเลอร์ถูกและดีนะคะที่ดาวอยากแนะนำเนาะก็คือใครที่ติดตามดาวมานานมากแล้วนะคะจะเห็นว่าใช้ตัวนี้นะคะทุกคนน้องคือ Maybelline Fit Me นะคะดาวใช้เป็นเบอร์สิบห้านะคะจะเป็นเบอร์ที่สว่างหน่อยเพราะว่าดาวอยากได้ความ bright เนาะลงใต้ตา สันจมูกนะคะทุกคนเป็นจุดไฮไลท์ แล้วก็ตรงตรงบริเวณแบบร่องจมูกเนี่ยทุกคน เราจะได้ดูแบบไม่ตกร่องอะไรแบบนี้ คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะทุกคนดาวจะทิ้งเขาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินะคะแล้วค่อยเกลี่ยทุกคนเพราะว่าพอคอนซีลเลอร์เขาเซตตัวเนี่ยนะช่วยให้นะคะปกปิดดีขึ้นกริบขึ้นนั่นเองนะคะจะมาลงแก้มนะดาวก็จะใช้ตัวเดิมเลยนะคะแต่ว่าจะใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนก็คือสี Swiss Coral นะคะชมพูพีชตุ่นๆนะ
เวลาลงนะคะทุกคนเราจะลงบริเวณแบบหน้าแก้มนะคะไม่เลยปีกจมูกนะไม่งั้นมันจะดูแก่นะคะทุกคนเพราะว่าแก้มเราจะดูย้อยนั่นเอง
ที่อยากให้ดูเด็กอ่ะก็ลงบริเวณเนี้ย ใต้ดวงตาแต่ถ้าใครอยากให้ดูเฉียวหน่อยอย่างนี้นะคะตรงโหนกแก้มลืมปัดจมูกด้วยทุกคนเพื่อความน่ารักกรุบนะคะ ทีเทนแบบ ป้ายตรงคางนิดนึงดูมีอะไรนะคะแป้งถูกและดีนะคะที่ดาวอยากแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้เลยนะคะน้องคือ Sassy Magic Matte Foundation Powder นะคะตัวนี้เนี่ยดาวใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคนสีวอลตัวนี้เป็นแป้งตัวใหม่ของศศินะคะทุกคนหาซื้อได้ที่วัตสันราคาถูกมากแล้วก็ใช้ดีมากนะคะนี่โทนเหลือง โทนเหลืองแล้วก็ความแพ็กเกจอะทุกคนเกินราคามากนะคะดาวก็จะกดไปนะคะบริเวณใต้ตาแล้วก็ T-zone ตอนแรกอะรองพื้นเราอาจจะแบบเออดูขาวใดๆพอลงแป้งปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดความพอดีขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนบริเวณกรอบหน้าที่เหลือนะคะทุกคนดาวจะลงด้วยแปรงเนาะน้องแบบนี้นะคะเคาะออกนิดนึงแล้วก็กดกดกดไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนที่ดาวอยากนำเสนอมากๆก็คือการเขียน inliner นั่นเอง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกแบบเออมันยากเกินไปแบบเพิ่งฝึกแต่งหน้าหนูยังไม่เซียนขนาดนั้นก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะคะทุกคนแต่ว่าคืออันนี้ที่เราอยากมาแนะนำเพราะว่ามันทำให้ตาเราดูแบบกลมโตขึ้นดูเต็มขึ้นนะคะเวลาแบบปาดมาสคาร่าเนี่ยก็จะดูสวยขึ้นนะคะ
แบบ everyday look ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดาวจะใช้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนน้องคือ Jelly Inner Liner นะคะ
ก็วิธีการทุกคนมันจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะก็คือเราต้องแบบเลิกหนังตาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เขียนเลย
นี่ทุกคนอันนี้ข้างที่เขียนแล้วก็ยังไม่ได้เขียนนะคะตาแบบคมขึ้นเนาะดูเป๊ะขึ้นนะคะ อยากให้เราไปฝึกกันดูจริงๆเทคนิคนี้นะคะทุกคนเราแทบจะแบบไม่ต้องฝึกเขียนอายไลเนอร์เลยตัวนี้นะคะทุกคนง่ายกว่าประหยัดเวลากว่านะแล้วเวลาทำอ่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวแบบทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคนเพราะว่ามันแบบอยู่ข้างในก็คือมันได้ลายเดียวนะคะอันดับต่อไปนะคะทุกคนเรามาแต่งตากันดีกว่าซึ่ง palette วันนี้ที่เราจะใช้นะคะทุกคนน้องคือ Melinda Mousse Mellow Eye Palette เอ็ม ซี สามหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ Pumpkin Latte ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ matte ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนดาวเนี่ยเลือกเป็นตัวนี้มาเพราะว่าเขาถูกและดีแล้วก็สีอะใช้ได้แบบ everyday look จริงๆนะคะวันนี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นโทนแบบ peach peach coral นะคะไม่ส้มไม่ชมพูมากเกินไปนะคะทุกคนเป็นโทนที่แบบเออเราแต่งได้บ่อยนะคะอันดับแรกนะคะเราจะลงเป็นสีนี้ลงไปนะคะทุกคนเป็นส้มอ่อนๆนะ ลงทั่วเปลือกตาแล้วก็ข้างล่างตาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะใช้สีนี้เลยค่ะตรงกลางนะคะทาตรงเปลือกตาเหมือนกันแต่ว่าเราจะทาแบบแค่ถึงชั้นตาทุกคนเพราะว่าจะไม่ขึ้นสูงมากนะคะเป็นการไล่สี และสีสุดท้ายนะคะที่เราจะลงทุกคนก็คือตัวนี้นะคะน้ำตาลตรงกลางน้ำตาลที่แบบไม่เข้มมากไม่เทามากนะคะทุกคนก็ลงแบบหางตานิดนึง
ใช้แปรงแบบเปล่าๆแปรงสะอาดอะเราจะเกลี่ยอีกรอบนึงให้มันฟุ้งนะคะ จะบอกว่าลุคเนี้ยดาวจะไม่แต่งหน้าแน่นมากทุกคนยังต้องการความแบบความใสความ everyday แต่งได้ทุกวันนะคะ แต่งเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวจะแบบกันซีนอาจารย์นิดนึง เดี๋ยวอาจารย์ตกใจนะคะทุกคน
อ่ะอีกเทคนิคนึงนะคะทุกคนที่เราจะไม่ใช้ glitter แต่ว่าเราจะใช้สีขาวตรงนี้เลยที่เขาให้มาใน palette นะคะ จิ้มไปตรงหัวตา เป็นการแบบไฮไลท์เบาๆนะคะ คือแต่งแบบไม่โดนมองแรงใส่นะคะทุกคนบางคนแต่งแบบโอ้โห glitter ทิ่มตาเพื่อนไปแล้วนะคะทุกคนเห็นตั้งแต่แบบห้าร้อยเมตรเห็นตั้งแต่หน้าประตูห้องเลย ต่อไปนะคะทุกคนมาเขียนคิ้วกันดินสอมันง่ายกว่าแบบฝุ่นนะ แต่ว่าต้องเป็นดินสอที่ค่อนข้างแบบเล็กนะก็คือ Cathy Doll Skinny Brow Pencil นะคะตัวนี้ดาวเลือกมาเป็นเบอร์ ศูนย์สอง สี Dark Brown ซึ่งจะมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็อย่าลืมกันคิ้วกันด้วยนะทุกคนมันจะได้เขียนง่าย
อันดับแรกค่ะทุกคนเราจะเว้นแบบเว้นหัวคิ้วไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนฐาน อ่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะฐานเราก็จะลากออกมาว่าอ่ะอยากได้ความยาวประมาณไหนใดๆนะคะสองข้างนะจะไม่เขียนตั้งแต่หัวนะเว้นออกมานิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็เขียนไปค่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ อ่ะพอเราดูว่ามันโอเคแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมโครงด้านบน ซึ่งโครงด้านบนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่แบบตรงประมาณลูกกระตาดำนะ โครงไว้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆถม นี่ทุกคนเราก็เขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ spoolie brush ที่เขาแถมมานะคะเกลี่ยน้องให้ดูแบบละมุนขึ้นนะคะ นี้ทุกคนเราใช้นิ้วก้อยอะเก็บขอบอย่างเงี้ยเพื่อความเฉียว นี่ไม่ต้องเขียนเข้มมากก็ได้ทุกคนคิ้วอะนะ
ต่อไปนะคะทุกคนมาสคาร่าคิ้วที่แบบถูกและดีที่อยากแนะนำนะ หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะทุกคนน้องคือ Meiji Butterfly Pea Lash and Brow Serum นะคะถูกและดีจริงๆนะคะ ใช้แบบมาหลายซองมาก นี่ตัวนี้นะคะทุกคนน้องที่แบบเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยก็ใช้ปัดขนคิ้วขนตาไปโรงเรียนได้นะใสๆเพราะว่าเขาเป็นเจลใสๆนะคะนะคะเขาจะช่วยให้เรียงเส้นสวยมากขึ้น แต่ก็จะไม่ได้แบบล็อกคิ้วเป๊ะแข็งอะไรอยู่ทั้งวันนะคะ ต่อไปนะคะ contour highlight blush on เนี่ยดาวอยากแนะนำเป็น palette นี้ของ U-Star ทุกคนถูกและดีมากๆนะคะทุกคนก็คือ U-Star Neo Multi Eye Color Palette นั่นเอง เคลอะมากนะคะตัวนี้เพราะว่าใช้จริง นี่ทุกคนเขาก็จะมีแบบ contour highlight นะคะ blush on shimmer matte อะไรเงี้ยคือครบเลย น่าจะราคาประมาณร้อยกว่าบาท ไม่เกิน สองร้อยควรลากมาตั้งแต่แบบเนี่ยหัวคิ้วเลย แล้วก็ค่อยๆนะคะ ถ้าเข้มไปไม่ต้องตกใจนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วเกลี่ยอีกรอบ นี่ทุกคนสีแบบพอดีมากนะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออมันเข้มไปปะก็เอานิ้วนางอะเกลี่ยค่อยๆเกลี่ย หรือว่าถ้าใครไม่มีแปรงนะคะ ก็จิ้มแล้วก็มาเกลี่ยมาลูดอย่างนี้ได้เลยนะคะคนดาวจะใช้แปรงที่แบบเป็นแปรง contour นะ ก็จิ้มน้องไปเลยทุกคนแล้ววิธีการ contour ก็คือตรงนี้เราก็จะแบบดูดแก้มเข้ามา อืมก็กรามนะคะ แล้วก็บริเวณแบบหน้าผากนะคะ everyday ด้วยความไปมหาลัยไปเรียนเราจะไม่แบบ contour เป็นแบบปื้ดมากนะ จะเน้นฟุ้งๆนะคะ ให้แบบพอมีแสงมีเงา ก็อย่าลืมกรามนะคะ ทุกคนเราจะเป็นชะนีมีเหนียงไม่ได้นะคะ เราต้อง save กราม save เหนียงเราสำคัญที่สุดนะคะทุกคนก็คือบริเวณไรผมเนาะทำให้หน้าเราเนี่ยดูแบบเออไม่รอย แล้วก็หน้าผากดูไม่เถิกด้วยนะคะ การ contour ตรงนี้ ก็ค่อยๆกดกดไปทุกคนใจเย็นๆ ไม่ต้องแบบ contour เยอะมากนะ แค่ให้พอมันเป็นแสงเป็นเงา อันดับต่อไปนะคะทุกคน blush on วันนี้เราจะใช้เป็นสองสีนี้ผสมกันเลยนะคะ ฝุ่นนะคะเราจะลงแค่บริเวณโหนกแก้มกับจมูกทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากแบบได้หน้าที่แบ๊วเกินไปเราต้องการความเฉี่ยวนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันอ่อนไปนะ แอบจิ้มตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาทาบริเวณข้างๆนะคะ จุ่มจมูกสำคัญมากเพิ่มความแบ๊วกรุบนะคะ จะมาลงไฮไลท์กันเลยเนาะให้มันจบที่ palette นี้ ก็นี่นะคะปลายจมูกหนึ่งจุดแล้วก็สันจมูก ทุกคนพอมีไฮไลท์ปุ๊บอ่ะหน้าพุ่งหน้าเต็ม ใต้ท้องคิ้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยดาวรู้สึกว่าเขาเป็นไฮไลท์ที่แบบเออไม่เยอะเกิน เกินไม่เงาแบบนางปะทูเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนกระจับ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนที่อยากนำเหนอมากว่าขั้นตอนนี้ต้องทำให้ดีก็คือดัดขนตาปัดมาสคาร่าเอาให้แบบงอนที่สุดยาวที่สุดทุกคนเพราะว่าดวงตาเนี่ยนะคะแบบเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เมคอัพเรา complete นะคะ มาสคาร่านะคะเราใช้ของ Maybelline New York นะคะรุ่น Hyper Curl ก็คือรุ่นในตำนานนั่นเองนะคะ ก็ปัดไปเลยค่ะ ปัดย้ำๆปัดให้แบบยาวที่สุดสะพรึงที่สุด ขนตาล่างด้วยนะทุกคน ก็แบบไม่ได้ทำอะไรมากทุกคนแค่ลูดไปอย่างเงี้ย ดูนะคะข้างที่ปัดแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดเป็นไง คือข้างเนี้ยก็คือดูแบบอ่ะหน้ามองมากดวงตาเราจะดึงดูดมากนะคะ โอเคเดี๋ยวขอทำอีกข้างหนึ่งก่อนเนาะนี่ทุกคนเป็นไงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปัดมาสคาร่าสุดท้ายแล้วทุกคนเรามาทาลิปนะคะก็คือประหยัดตัวเดียวครบจบไปเลยจ้า อันดับแรกเราก็จะลงเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนลงไปทั่วปากก่อนเลย คนเราก็จะใช้ตัวเบอร์สองนะคะสี Peach Me ลงตรงกลางนะคะ ท้ายนะคะที่จะใช้ทุกคนก็คือ tint นะคะของศศินะคะ Sugar Rush Tint นะคะเบอร์ศูนย์สี่นั่นเอง ตัวนี้เหมือนแอบเห็นว่ามีขายในเซเว่นแล้วนะคะทุกคนก็ลงไปตรงกลางเลย Finish look ของเรานะคะ เดี๋ยวไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะนี่นะคะทุกคนดาวก็ไปทำผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไง รู้สึกลุค complete ขึ้นมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดาวด้วยนะและถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย